ตอนนี้ชิโร่จะไปลงเรือให้อาหารปลาครับ
โอเคครับ น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่กำลังจะลงเรือไปให้อาหารปลานะครับ ลงได้ไหมครับ โอเค น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่ออกไปให้อาหารปลาข้างนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาตามพี่ชิโน่ไปแล้วนะ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆตอนนี้เราอยู่ที่เสบียงฟาร์มนะครับเด็กๆครับก่อนอื่นเราจะต้องเดินข้ามสะพาน สีแดงนี้ไปก่อนนะครับเราถึงจะเจอพวกสัตว์นะครับไปงั้นเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานกันเลยครับตอนนี้เรากำลังเดินข้ามสะพานนะครับ ไหน หมูป่าเต็มเลย
ไม่ว่าอะไรอ่ะ
ไหนละปลายักษ์ไม่มี
เมื่อกี้ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวเดินตามพี่ฝนไปเลยครับ เด็กๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาเป็นจุดแรกนะครับ
ป้าใช่น้องเห็นขายอาหารปลาแล้วขอเงินไปซื้ออาหารปลาหน่อยครับ
ได้ครับไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันครับ ไหนเรโอเลือกสีไหนถุงนี้นะ เด็กๆครับตอนนี้เรามีอาหารปลาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยครับน้องๆครับอย่าตามพี่ฝนไปเลยนะครับ ซีโน่เรโอดูพี่ฝนให้อาหารปลา
Okay.
เอาคว้างยังไงคว้างตามพี่ฝนเห็นไหมพี่ฝนทำเด็กเดี๋ยวเรามาคว้างขนมปังแข่งกันนะครับว่าใครคว้างได้ไกลที่สุดนะครับเรโอซีโน่พร้อมยังครับ พี่ฝนครับเดี๋ยวพี่ฝนคว้างเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูได้ไหมครับ โอ้ไกลมาก เดี๋ยวเราคว้างพร้อมกัน3คนเลยครับ1 2 3ใคร ไกลที่สุดโอ้โหพี่ฝนไกลสุด ปลาเยอะมาก โอ้ย ซีโน่ครับลองยื่นใส่ปากปลาดิ อ้าไหม โอ้ปลาตัวใหญ่มาก
ตอนนี้ชิโร่จะไปลงเรือให้อาหารปลาครับ
โอเคครับ น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่กำลังจะลงเรือไปให้อาหารปลานะครับ ลงได้ไหมครับ โอเค น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่ออกไปให้อาหารปลาข้างนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาตามพี่ชิโน่ไปแล้วนะปลาเยอะมากอ่ะ ปลาว่ายตามพี่ชิโน่จริงๆด้วย เห็นไหมน้องๆ แปลว่าปลาเขารักพี่ชิโน่นะปลาว่ายตามพี่ชิโน่ตลอดเลยครับ
ต่อไปนี้ชิโร่จะมาปั่นเรือเป็ดให้อาหารปลากันครับ ปลาตาม ปลาเยอะมากครับ
อุ้ยอุ้ยซีโน่ ตอนนี้เรากำลังเจอเรือ เข้ามาใกล้เราแล้วครับซีโน่ช่วยกันปั่นเร็วอาซีโน่ปั่นเร็ว เอาเท้าโอเค1 2โอ้ยปั่นเร็วพี่ซีโน่
เป็ดกับกาบ
อุ้ยมีเป็ดด้วยครับ
ในนี้มีเป็ดด้วยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับปลาเยอะไหมครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราเจอช้างแล้วเราจะไปดูช้างกันต่อครับตามซีโน่มาเลยครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องปั่นเรือไปหาช้างก่อนนะครับเพื่อนๆ
พี่ซิโน่มาถึงแล้วนะครับ โอ้ยระวังนะ ไม่เป็นไร บ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแล้วก็กลัวมาก
กลัวมากแต่ก็สนุกใช่ไหมครับน้องๆครับตอนนี้น้องเลโอขึ้นเรือไปแล้วนะครับน้องเลโอเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม น้องเลโอตื่นเต้นนะครับเขากลัวหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาให้อาหารปลาอยู่ตอนนี้ ออกเรือไปแล้วนะดูซิว่าปลาจะว่ายตามน้องเลโอไหมมีปลาว่ายตามน้องเลโอด้วย ปลาเขารู้แน่เลยว่าน้องเลโอมีอาหาร เป็ดเขาก็รู้ว่าน้องเลโอมีอาหารปลานะครับเห็นไหม เขาไปรอกินอาหารจากน้องเลโอนะครับ น้องเลโอมาแล้ว ปลาเขากำลังว่ายไปหาน้องเลโอนะครับ อุ้ยปลาเขาลุมน้องเลโออยู่นะ แปลว่าเขารู้ว่าน้องเลโอมีอาหารครับ น้องเลโอเทอาหารลงไปแล้วครับ ปลาลุมใหญ่เลย โอ้ เยอะมาก น้องๆเห็นไหมครับ โอ้
เอ๊ะมันน้อย เอ๊ะมันน้อยแล้ว
โห ปลาเขาลุมน้องเลโอใหญ่เลยครับเรือจะล่มไหมเนี่ยโอ้โห ปลาเยอะมากเห็นไหมเขากินหมดเร็วมากอ่ะแล้วเขาก็ตามน้องเลโอไม่หยุดเลยนะน้องๆครับตอนนี้น้องเลโอกำลังจะเข้าฝั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันต่อนะครับปลาตามน้องเลโอไม่หยุดเลยครับน้องเลโอถึงฝั่งแล้วนะครับกำลังจะลงเรือนะครับน้องเลโอขึ้นมาเลยครับจับมือพี่ฝน พี่ฝนอุ้มแล้วโอ้โห น้องเลโอเป็นไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหม เด็กๆครับเหนื่อยกันหรือยังครับ
เหนื่อยแล้วค่ะ
งั้นเราไปหาไอศครีมกินกันดีไหมครับซีโน่เลโอพี่ฝน อันไหนครับ
เฮ้ยอันนี้เคยกิน
อันนี้สมัยเด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก
อ๋อแล้วน้องเลโอล่ะน้องเลโอเลือกอันไหน
จะเอาไหนดี
พี่ฝนอันนี้
โอ้จะเอาอันนี้
เหมือนกันนะ น้องๆเคยกินไหมอันนี้สมัย ป้าเอเด็กๆเลยนะ ไอแบบเนี้ย อันนี้น้องซีโน่เลือกสีชมพูใช่ไหมอันนี้
แต่อันนี้อร่อยมาก
ไอติมเยอะมาก
ไก่ อันนี้อร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในร้านกันดีกว่าไปน้องๆครับเดี๋ยวเราขอตัวลาไปกินไอศครีมมันก่อนนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่ เรโอ YouTube ด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายครับสวัสดีครับน้องๆเจอกันคลิปหน้าครับ
ย
เด็กครับมาดูอึช้างครับป้าเห็นร่องรอยของอึช้างครับ กองใหญ่มากแปลว่าช้างต้องตัวใหญ่ ขี้ช้างครับสุภาษิตเขาว่ายังไงครับน้องเลโอใครรู้บ้างสุภาษิต ทำท่าด้วยครับ
ช้างที่ตาม
หูขี้ก้อนใหญ่มากเลยครับไปซิโน่เลโอครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันครับเด็กๆเห็นช้างกันไหม ตรงไหนครับ ช้างอยู่ตรงนู้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันดีกว่าครับน้องครับตอนนี้เราเจอช้างแล้วนะเดี๋ยวจะให้พี่ซิโน่กับน้องเลโอให้อาหารช้างนะครับ
เอากล้วยจับ
ซิโน่ลองให้อาหารช้างสิ
ทุกคนเอาตะกร้ามาฝากนะก้อยนะเอาวางไว้ก่อนแล้วให้เขาทีละอัน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วให้มันหยิบเองทีละกล้วยไปทีละหนึ่งลูกนะ
น้องๆช้างตัวใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวพี่ซิโน่กับน้องเลโอกำลังให้อาหารช้างนะครับ น้องเลโอยื่นให้ช้างสิ โอ้ช้างตัวใหญ่มาก โอ้
เขากินไวมากเลยตัวเนี้ย
ใช่เขาหิวมากครับน้องเลโอน้องซิโน่ยื่น อุ้ยเขาโดนล่ามโซ่ด้วยนะครับ เร็วครับเดี๋ยวเลโอเอามือลูบงวงช้างได้ไหมครับ ซิโน่เอามือลูบงวงช้างได้ไหม โอ้ช้างเขาใจดีครับ เห็นไหมช้างเขาไม่ว่าอะไรเลยให้ตัวไหนพี่ซิโน่ให้ตัวไหนพี่ซิโน่ให้กล้วยช้างละ เห็นไหม ช้างเขาหิวมากเลยเห็นไหม
หมดแล้วใช่
หมดแล้วเหรอ
ให้ช้างคนละ
พี่ฝนเขาจับเห็นไหม โอ้น้องเลโอครับร้องเพลงช้างให้ฟังนี้
อาหารมาเอาให้อาหารมาให้อาหารมา
ได้ครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารม้ากันต่อแต่ต้องเต้นท่าช้างก่อนร้องเพลงให้ช้างฟังได้ไหมเพลงช้างอ่ะ เอาช้างฟังอยู่นะ
ยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาจมูก ยาวหางวัว มีเชือกมีตา
มีเขี้ยว
มีเขี้ยว
เขี้ยวใต้งวงระหว่าง
มีหูมีตาหางยาว
น้องเร็วครับเหมือนในเพลงไหมมีหูมีตาเหมือนในเพลงไหมหางเขายาวแค่ไหน
ยาวนิดนึง
ยาวนิดนึงอุ้ยช้างขี้เอ้าน้องเลโอช้างไม่เห็นหางยาวเหมือนในเพลงเลย หางเขาสั้นนะแปลว่าเพลงเขาโกหกสิ
ตัวนี้หางยาว
แปลว่าเพลงเขาโกหกเหรอ อ้าว ทำไมตัวนู้นหางยาวล่ะน้องๆสงสัยไหม ครับเดี๋ยวจะให้พี่ซีโน่กับน้องเลโอไปถามพี่ควานช้างนะเพราะว่าน้องเขาสงสัยว่าทำไมหางช้างถึงยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับซีโน่ไปถามพี่ควานช้างดิพี่ควานช้างครับ
พี่ซีโน่ลองลูบหน้าลูบงวงเขาได้ไหม
เห็นไหมพี่เขาใจดีครับ56 ปีโอ้ช้างตัวนี้56 ปีนะครับน้องๆกลัวไหมน้องๆกลัวไหมพี่ชิโน่กับน้องเลโอไม่กลัวนะครับมีพี่ควานช้างอยู่ด้วย น้องๆเห็นไหมช้างตัวผู้อยู่ข้างในนะเห็นไหม ช้างตัวผู้ข้างในนะครับแต่ว่าตัวข้างนอกนี่เป็นตัวเมียแน่เลยเนี่ย อ๋อตัวนี้ช้างตัวเมียนะครับตัวข้างในตัวผู้ตัวข้างนอกตัวเมียพี่ชิโน่กับน้องเลโอสนใจมาก ครับเดี๋ยว
Okay.
bye bye พี่ช้างด้วยครับเขา bye bye ด้วยเห็นไหม พี่ช้าง bye bye ด้วยอ่ะ bye bye ครับพี่ช้างเดี๋ยวมาเที่ยวหาใหม่ครับ bye bye ป้าเอ๋เห็นเด็กแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้นั่งอยู่ตรงนู้น เราเข้าไปถามกันนี้ไหมครับป้าเอ๋เห็นเขานั่งอยู่ตรงนานแล้วอะ เด็กๆครับเผื่อเขาอยากจะเล่นกับเราเราเข้าไปถามน้องเขาดีไหมครับ
ชื่ออะไรครับ แต่บอกว่าแต่แล้ว
น้องชื่อคิวเหรอครับ หนูมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาเล่น
มาเล่นคนเดียวเหรอครับ พ่อขายอะไรครับ จิโน่เร็วครับเราหิวกันหรือยังครับ น้องเร็วครับงั้นเราไปกินลูกชิ้นร้านพี่คิวกันดีไหมครับ งั้นเดี๋ยวให้พี่คิวนำไปเลยนะพี่คิวครับร้านพี่คิวอยู่ตรงไหนครับ พี่คิวพาไปได้ไหมครับไป พี่คิวครับนำไปเลยครับ
เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพี่คิวเขาพาไปดูนกนะครับ
Okay.
ว่าเราสวยมากมากคุณ กลัวน้องก็หอแต่ดูไม่กลัว เพราะว่าอะไร
เข้ามากันเลยครับเด็กๆ
เชิญเลยค่ะ
กลัวว่าปากตานี่ มันไม่กิน
นกเขาใจดีนะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไหนลองให้ทีละคนสิ เดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตสอนวิธีการจับนกนะครับ
ไม่กัดนิ้วค่ะลูกไม่ต้องกลัว เดี๋ยวนะคะเขาจะกินทีละ1 เม็ดนะคะ
Okay.
1 เม็ดแล้วก็แกะ คนที่มีอาหารในมือนะคะ นกจะเกาะนะคะ เดี๋ยวเขาจะบินมาเกาะเองเทใส่มือเยอะๆลูก
พี่ชิโน่ลองเทอาหารใส่มือครับ แล้วก็ยื่นให้นก ไหนพี่ชิโน่ลองยื่นสิ
ไม่ต้องกลัวครับนกเขาใจดีมาก
เห็นไหม นกเขาใจดีไหมไหนพี่ฝนไหนพี่ฝนลองให้มั่ง นกเขาเอาตัวนี้แปลว่าตัวนี้ไม่หิว อ่ะน้องเลโอเอาอาหารเทใส่มือครับแล้วก็ยื่นให้นกเลยครับ อ๋อกลัวน้องเลโอกลัวเหรอ อ่ะแล้วพี่คิวกลัวไหมไหนพี่คิวลองตัวนี้เหรอให้พี่ฝนนะเอาพี่ฝนให้กับปากนกไม่หนีด้วย โอ้นกเขาใจดีนะตัวเนี้ย
พี่ฝน
นกเขาใจดีมากเขากินกับมือเลยนะ
เขาใจดีเพื่อนด้วย
ใช่ใช่นกตัวนี้เขาร้องดังมากอ่ะ นกตัวเนี้ยเขาหิวแน่เลยไหนซิโน่ลองยื่นให้นกตัวนี้ซิเขาจะลงมากินไหมอ่ะให้พี่คิวนี่น้องเลโอน้องซิโน่ดูพี่คิวไม่ต้องกลัวครับนกเขาใจดีมาอ่ะเราเอาอาหาร เร็วครับป้าขอ2 เม็ด นี่ถูกนะ เห็นไหม
มีนกพอดี
น้องเขาใจดีเห็นไหมล่ะครับ ดูพี่ฝนให้อาหารนก อ่ะพี่ก้อยให้อาหารนกแล้วครับ
อ้าวกินมันเนี่ยอ้าว มันมีเพื่อนแล้วอ่ะตัวนู้น
เจ้านกเจ้านกครับ
มันไม่
เขาฟังความรู้เรื่องเลย
ดีมากเลยอ่ะแล้วเห็นไหมอ่ะ
อาเจ้านกกินไหมเจ้านก
มัน
กินอีก1 เม็ดครับกินไหมกินไหมกินอีก1 เม็ดเร็ว
ขอด้วยขอด้วย
นั่นเห็นไหมเขาฟังป๋ารู้เรื่องอ่ะให้ตัวไหน
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ตัวนี้ ตัวนี้ไหมตัวนี้เอาใกล้ๆนี่
ป้าเราเห็นตัวนี้ว่ามันน่ารัก
นี่ไงเนี่ยนี่เขาแย่งกันกินไงถ้าตัวไหนหิวมากินเลย
นี่
เอาตัวนี้นะ
มันให้ตัวนู้น
นี่ตัวนี้ก็มาเห็นไหมเขามาลุมป๋า เขาไม่กลัวคนนะเขาใจดีมากอ่ะดูดูดูเขานี่ไหม
ขอดู
โอ้ นี่จับได้ด้วยนะเขาให้จับด้วย นี่ลูบหัวก็ได้นี่พี่น้องครับตัวนี้ไงที่ป้าเห็น ที่เขาร้องคุกกี้คุกกี้ใช่ไหม คุกกี้คุกกี้ เฮ้ยกินด้วยคุกกี้คุกกี้ อ่ะตัวนี้บ้างคุกกี้คุกกี้
โอ้พี่
คุกกี้คุกกี้อ่ะตัวนี้หลับ เอ้า
ตอนนี้เราไป ซื้อลูกชิ้นร้านพี่คิวดีกว่า
ครับตอนนี้เราถึงที่ให้อาหารม้ากันแล้วนะครับป้าสงสัยมากเลยทำไมมีแต่ม้าปลอมล่ะครับ แล้วม้าจริงไปไหนล่ะครับอ๋อม้าจริงอยู่ข้างใน ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารม้ากันครับเดี๋ยวให้เด็กๆซื้ออาหารม้ากันก่อนนะครับ อันนี้มีผักอันนี้อะไรเนี่ยต้นอะไรครับต้นหญ้า หญ้าขนกับแครอทนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อไปให้ม้ากินกันนะครับ
ซื้อให้หน่อย
อันนี้อะไรครับซิโน่เขาเขียนว่าอะไร
ไปให้ขายสัตว์
ซิโน่เลโอได้ยินเสียงม้าเคาะไหมแปลว่าตัวนั้นเขาต้องหิวแน่เลยเราไปให้อาหารตัวนั้นไหมข้างในอ่ะพี่ซิโน่ให้อาหารแล้วนะ
Okay.
อ่ะตัวนี้ด้วยเหรอตัวนี้ก็หิว นั่นเขาเคาะอีกแล้วอะตัวข้างในเขาเคาะอีกแล้ว ไหนเสียบอาหารอุ้ย เอ้าทำไมต้องไปหลอกเขาล่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะ
เขาหิวอะ
แล้วตัวนู้นอ่ะ
นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ นี่เขาเขียนอะไรนี่เห็นไหมตัวนี้เขาเขียนว่าม้ากัด
Okay.
ระวังม้ากัด ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารสารตัวนู้นดีกว่า ตัวสีขาวครับตัวสีขาวหิวเนี่ย ไปหลอกเขาทำไมอ่ะ เห็นไหมเขารีบกินใหญ่เลย อ่ะน้องเร็วเสียบอาหารแบบนี้แล้วก็ยื่น อ้าว ให้ช้าๆสิ อ้าว ไปหลอกเขาทำไมอ่ะ ไหนน้องเธอ
เอาคืออะไรนะตัวดำ
โอ้โหอันนี้กินได้ไหมครับ
กินได้
กินได้ น้องอาเธอร์กินได้ไหม
ได้
Okay.
ให้มันแล้ว
เอา อะไรนะน้องอาเธอร์ทำไมนะครับ
วัวมาตัวไหน
Okay.
กลัวม้าตัวใหญ่ อันนี้ตัวสีอะไรอาเธอร์ สี อ๋อสีขาวอาเธอร์กลัวเหรอครับ พี่ชิโน่ก็ไม่กลัวเลยนะครับ ไหนหมดยังครับอ้าวหมดแล้ว แต่เราเหลือหญ้านะ เราเหลือหญ้านะ กินไหมเอาหญ้า เอาม้าตัวนี้ไม่กินหญ้า ทำไงอ่ะม้าตัวนี้ไม่กินหญ้า ตัวนี้กินไหมเอาตัวนี้กิน เลโอเลโอให้ตัวนี้ที่เราให้ตัวนี้ที่กินหญ้าไหม ไหน เอากิน เขาก็กินนะเด็กๆเดี๋ยวเราไปให้อาหารตัวนู้นกันไหมข้างในฟาร์มอะ ไป ให้อาหารแพะแพะแคะ น้องเลโอจะให้ตัวไหนครับน้องเลโอ เอาตัวนี้เหรอ อ้าวเจอเพื่อนอีกแล้ว น้องเลโอจะให้ตัวไหน
Okay.
ไหนกระต่าย เดี๋ยวฟังก่อนนะเขาบอกว่าห้ามอุ้มกระต่ายนะครับห้ามนะให้อาหารอย่างเดียวนะครับถอดรองเท้าด้วยครับ น้องพี่ชิโน่กับน้องเลโอเข้าไปให้อาหารกระต่ายแล้วนะ ไหน
เอาไปหมด
ให้ทีละอันได้ไหม เขาแย่งกันกินใหญ่เลย โอ้โหน่ารักมากอ่ะอันนี้เขาต้องเป็นพี่น้องกันแน่เลยสองตัวเนี้ยใช่ไหมเขากินพร้อมกันเนี่ย
ทำอะไรกันนะ
แล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวพูด
ทำไมตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นล่ะสีอะ ฮะ
ที่มันเหมือนกันมันเหมือนกันสีต่างๆเหมือนกัน
โอ้โหเขามาลุมพี่ชิโน่ใหญ่เลยตอนเนี้ย พี่ชิโน่มีอาหารเยอะ ตัวนี้เข้ามานี่เห็นไหมเขาอยากกินมาตัวเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ย แย่งกันใหญ่เลยอะ พี่ชิโน่ไม่ต้องหนี นู่นพี่ชิโน่เขาวิ่งเล่นกับกระต่ายเห็นไหม อ่ะตัวนี้อ่ะตัวไหนจะกิน ตัวไหนจะกินครับกระโดดมาเลยกระโดดขึ้นมา ตัวนี้กินนะ ตัวไหนจะกินอีก ให้ตัวขาวกินนั่งตัวขาววิ่งหนีไปละตัวนี้ดีกว่าตัวสีเทา ไหนตัวเทากินไหม โอ้ยตัวเทาโดนแย่งไปแล้ว มีอีกตัวหนึ่งนะไม่ยอมออกมาสงสัยเขากลัว เนี่ยตัวเนี้ยซีโน่
Okay.
ทำไมตัวนี้เขามาอยู่ในโอ่งตัวเดียวอ่ะ
เขาจะกิน
เขาต้องอายแน่เลยอ่ะ พี่โน่เทตรงนี้แล้วน้องเร็วเทตรงนี้แล้วนี่เต็มเลยนี่เห็นไหม ทำไมตัวในโอ่งไม่ออกมา ตัวในโอ่งเขาไม่ยอมกินเอากินแล้วครับ เขาอายแน่เลยตัวเนี้ย เลโอชิโน่อันนี้ให้อาหารกระต่ายไหม อะไรอ่ะ <laughs> ขี้กระต่ายเหรอ พี่ชิโน่เล่นกับกระต่ายนะครับ ระวังเหยียบขี้กระต่ายนะน้องเลโอ เห็นไหมเห็นขี้กระต่ายไหม นี่อยู่นี่นี่ขี้กระต่ายนี่นี่ นี่ตัวนี้นี่ขี้กระต่าย ระวังนะ เห็นไหมอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กระต่ายเขาใจดีลูก แต่ว่าเขาอยากเล่นกับน้องเลโอ จับได้นะแต่ห้ามอุ้มนะครับ เรียกกระต่ายสิ โอ้กระต่ายมาเยอะมากอะ อาหารมาอีกแล้ว แบ่งกันคนละอันนะแบ่งคนละอันเด็กๆครับแต่ตัวนี้ไม่ยอมออกมาเลยอะ
Okay.
มันกลัวคนหรือเปล่า
น้องๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวไปให้อาหารกระต่ายกันก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆครับ ฝากช่องด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับซีโน่เลโอบ๊ายบาย น้องเลโอกลัวกระต่าย